ก็จากความไม่แน่นอนในเชิงนโยบายของประเทศหลักๆอย่างสหรัฐอเมริกาที่เราคุยกันเนี่ยครับก็ทำให้ประเทศที่ธนาคารกลางต่างๆเนี่ยก็มีทุนสำรองที่เป็นดอลลาร์ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็เริ่มที่จะมาถือทองคำมากขึ้นเพื่อให้เป็นสัดส่วนที่เหมือนป้องกันในความเสี่ยงของเรื่องอัตราใช่ครับ
ครับ บาลานซ์ ครับ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นจากตัวเลขเนี่ยก็จะบอกว่า3ปีที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารกลางก็ถือเกิน 1,000 ตัน3ปีติดต่อกันนะครับแล้วก็เป็น net buy 15 ปีติดต่อกันที่ผ่านมานะครับแล้วถ้าเราไปดูของประเทศจีนเองเนี่ยก็เป็น net buy 3 เดือนละกลับมาหลังจากที่ช่วงก่อนหน้าเนี่ยซื้อมาหลายสิบเดือนต่อเนื่อง
ครับ ครับ
แล้วก็มาหยุดไปตอนช่วงที่ราคาแพงแต่ไม่ได้ขายออกมานะครับ
ไม่ได้ขายแค่หยุดซื้อ
หยุดซื้อเพราะราคาแพง
ชั่วคราวครับ
ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็กลับมาทยอยซื้อใหม่นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็น
ครับ
สิ่งที่ทำให้เห็นว่าการที่ทั่วโลกเนี่ยอาจจะพยายามลดบทบาทของ การถือเงินดอลลาร์เพราะเศรษฐกิจที่ไม่ดีด้วยแล้วก็การป้องกันความเสี่ยงของตัวเองจากหลายๆเรื่องที่เราเห็นนะครับไม่ว่าตอนที่รัสเซียกับยูเครนมีปัญหากันแล้วอยู่ๆก็ถูก sanction นะครับถูก
ครับ
ยกเลิกหลายๆอย่างถูกยึดนู่นยึดนี่เนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนก็เห็นว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นการเตรียมความพร้อมของแต่ละที่ให้มีความแข็งแรงในของตัวเองครับ
ครับ แล้วต่อจากนี้ไปอะครับที่ผ่านมาบรรดาแบงก์ชาติของประเทศต่างๆก็ซื้อทองคำมาเรื่อยๆใช่ไหมครับอย่างจีนเองก็ซื้อมาต่อเนื่องอาจจะมีหยุดบางช่วงอย่างที่คุณธนรัตน์บอกว่ามันมีช่วงที่แพง แล้วหลังเทรนหลังจากนี้ครับแบงก์ชาติประเทศต่างๆยังมีโอกาสที่จะซื้อเพิ่มอีกไหมฮะ
ครับก็ดูจากตัวเลขที่ผ่านมามันอาจจะไม่สามารถเดาในอนาคตได้แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็น net buy ต่อเนื่อง มาถึง15 ปีนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ปัจจัยตรงนี้ผมคิดว่าก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ถ้าดูจากปัญหาภูมิรัฐศาสตร์เนี่ย ต่อให้รัสเซียกับยูเครนเนี่ยจบปัญหาลงมันก็ยังมีปัญหาในเรื่องตะวันออกกลางนะครับซึ่งทรัมป์เองก็พูดค่อนข้างชัดเจนว่าอยากเข้าไปยึดฉนวนกาซาขับไล่ปาเลสไตน์นะครับซึ่งประเทศตะวันออกกลางเองก็ไม่มีใครเห็นด้วยนะครับก็รู้สึกถึงความวุ่นวายตรงนี้มันก็ยังทำให้
ครับ
ทองคำนี้อาจจะมี ความผันผวนและเป็นปัจจัยบวกฉะนั้นผมเชื่อว่าธนาคารกลางเองก็ยังเห็นความสำคัญตรงนี้อยู่ครับ